ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังพักพักเบรกนะคะ ตอนนี้พักเบรกนะคะครูเพอรี่พักเบรกนะคะ พักเบรกวันนี้มางานสัมมนานะคะ วันนี้มางานสัมมนานะคะ ช่วงนี้พักเบรกนะคะ อยู่ที่โรงแรมนะคะ ทุกคนค่ะ จะให้ดูบรรยากาศนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน อาหารเยอะแยะมากมาย อลังการงานสร้างมากนะคะ อลังการงานสร้างมากนะคะ อาหารเยอะมาก นะ อลังการงานสร้างมากค่ะ วันนี้ประชุมสัมมนานะคะ ที่โรงแรม Princess Palace นะคะ ช่วงนี้พักเบรกให้ทุกคนมาดูอาหาร ยั่วใจทุกคนก่อนนะคะ ถ่ายรูป น่ากินไหมคะทุกคน นะ อลังการงานสร้างมากเลยนะ หลายอย่างมากๆเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ระบบที่ดีที่สุด TSW นะคะ ระบบที่ดีที่สุดก็คือ TSW นั่นเองนะจ๊ะทุกคนค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศดีดีมากๆเลย น่าทานไหมคะทุกคนค่ะ วอลลี่กินไปเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าขอตักอีกนิดนึง <laughs> แต่ว่าขออีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าอาหารเยอะแยะมากมาย ที่ Princess Palace ขอบคุณมากค่ะ พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคน
ไลฟ์สดเหรอคะ คุณลี่คะ สามรอบแล้วนะคะคุณค่ะ
นี่นะคะ คนนี้ผู้นำหลักล้านนะคะครูพัสซี่นะคะ คนนี้โค้ชเปรี้ยวนะคะ ผู้นำหลักหลักล้านนะคะ เรามาด้วยกันนะคะ เรามาด้วยกันนะ เรามาพร้อมกันแบบว่าเป็นปาฏิหาริย์มากๆเลยนะคะ ทุกคนจ๋า อุ้ยตรงนี้สวยอะเราต้องถ่ายรูปตรงเนี้ย ตรงนี้มันสวยข้างหลังเนี่ย
แสงสวยมากเลยอะ
อืมแสงสวยอะ
อันนี้อกไก่จริงๆนะคะคุณได้โปรตีนแบบ
ระบบที่ดีที่สุด TSW นะจ๊ะทุกคนค่ะพลาดแล้วนะคะ โอกาสเมื่อมันมีเข้ามานะคะ คุณจะต้องคว้าเอาไว้นะคะ ระบบที่ดีที่สุดงานสัมมนาวันนี้เราโคตรแบบสุดยอดมากๆนะคะผู้นำหลักแสนหลักล้านโคตรสุดยอดมาก
เราก็มโนไงว่าเราเป็นผู้นำหลักแสนไงนายอ่ะ
ใช่ค่ะ
ๆนะคะทุกคน มีใครอยากจะคุยอะไรไหมคะ
ก็เต็มปาก
เต็มปาก โอเคนะคะ เดี๋ยว ครูเพอรี่นะนั่งนั่งโต๊ะผู้นำหลักแสนหลักล้านเลยนะคะครูเพอรี่นั่งโต๊ะผู้นำหลักล้านเลยนะคะบอสครูปาตรงนี้นะคะ
เมามอย
บอสครูปา ขออนุญาตกินก่อนต่อก่อนนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วค่อยคุยกันนะคะ
ต้องไปอันนี้เหรอ
ไปแล้ว
เราวางไว้อย่างนี้เหรอเราต้องเก็บ